สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คน พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนา งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนามิถุนาสองห้าหกแปดพี่น้อง มิถุนาสองห้าหกแปดเด้อ ลาวพัฒนา พี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดพี่น้องว่าสำนักใดอาจารย์ใดพี่น้อง มีเบิดทุกอาจารย์นะครับ ร้อยแปดสิบ แปดอาจารย์ ก็มีภูเขาผู้หลุดพี่น้อง ที่ว่าแน่ๆเก่งๆดังๆก็ยังหลุดพี่น้องนะครับเนาะ นับภาษาหยังคำนวณ คือจะเฮาเจ้าข่อยพี่น้อง นะครับ จังไดก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะครับแก้ไขให้ดีกว่าเก่า พี่น้องวันที่ยี่สิบสามเดี๋ยวใส่วันที่ก่อน <coughs> วันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้า หกแปด นะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของปู่มงคลเด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่มงคล ปู่มงคลก็แก้ไขแล้วได้อพี่น้องเด้อแก้ไขแล้วนะครับ แก้ไขแล้วปู่มงคลนะครับแก้ไขเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปู่มงคลวิ่งอะไรพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่าง นะครับ เดี๋ยวสักครู่ไปลองใส่สีเติมตีแค่ยังหน่อยก่อน นะครับ เบิ่งวิธีการจับคู่พี่น้องนะครับวิ่งก่อนพี่น้องวิ่ง วิ่งปู่ทองวิ่งเจ็ดเด้อ ครับปู่ทองวิ่งเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวสามตัว สองตัว ชุดสามตัวสองตัวและตัวกันชุดตัวกันพี่น้อง นะครับชุดกัน กันหรือบ่กันออกได้คือบัดพี่น้อง บอกได้เหมือนกันหมดเด้อ อย่าไปชะล่าใจว่ากันกันนะครับ เพื่อมันออก ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวที่เราคิดมันมาออกตัวที่คนไม่คิดนะนะ นะครับ มาดูนะครับมาดูชุด สามตัวของปู่มงคลพี่น้อง ชุดสามตัวของปู่มงคลนะครับ สาม นะครับ เจ็ด สอง นะครับ นี่คือแนวทางของปู่มงคลนะครับเนาะชุดสองตัว เจ็ดสอง นะครับตัวกันนะครับตัวกันพี่น้อง กันนี่กันแท้กันบ่แท้อยู่ที่พี่น้องเด้อ นะครับ สาม สอง สามเจ็ด นะครับนี่คือแนวทางของปู่มงคลเด้อพี่น้อง นะครับ นี่คือสุดยอด พี่น้อง วันที่ยี่สิบสามมิถุนายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปู่มงคลเด้อ วิ่งบนล่างเจ็ดพี่น้อง ชุดสามตัวสามเจ็ดสอง ชุดสองตัวเจ็ดสองพี่น้อง ชุดกัน สามสอง สามเจ็ดพี่น้อง พี่น้องครับ แคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ